อยากบอกอะไรกับคุณนะคะจักรวาลอยากแนะนำให้คุณปล่อยวางค่ะ Devil ที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่เครียดวิตกกังวลหรือว่ากำลังยึดติดกับอะไรหลาย ๆ อย่าง บางคนอาจจะมีภาระหนี้สิน บางคนอาจจะมีความเครียดหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ มีรักสามเศร้าเราสามคน หรือในอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการที่อยู่ในสถานการณ์ที่ toxic นะคะ อาจจะเป็นงานก็ได้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไปไหนไม่ได้ รู้สึกยึดติด รู้สึก กังวลใจนะคะ แต่มันทำให้คุณทุกข์อะค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณยึดติดต่างๆเนาะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะปล่อยวาง สิ่งที่ไพ่แนะนำเนี่ยคือปล่อยวางออกจากอะไรที่เป็นเรื่องที่ยึดติดกับเรา ชีวิตเราเราเลือกได้เสมอนะคะ Two of Wands ขึ้นมาเนี่ยจริงๆคุณมีตัวเลือกนะคะ หาช่องทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะวิตกกังวลค่ะว่าชีวิตของคุณถ้าแบบไม่ทำอันนี้ หรือไม่อยู่กับคนคนนี้ไม่อยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกจากสถานการณ์เนี้ยเหมือนเหมือนถ้าแบบถ้าออกจากงานนี้ฉันจะแบบไปหาอะไรทำอะไรเงี้ยมันจะได้หรอแล้วมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อศักยภาพของตัวเองอะค่ะ มันเหมือนคุณเลือกได้เสมอ แล้วก็สิ่งที่คุณกังวลใจไปอะค่ะ ถ้าคุณยอมปล่อย มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ และสุดท้ายค่ะ Seven of Wands เอ่อ Seven of Pentacle ขึ้นมาเนาะคะอยากให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมาค่ะ มันจะออกดอกออกผล และชีวิตที่มีความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ Ten of Cups ขึ้นมาชีวิตที่ มีความสุขนะคะ อาจจะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น หรือว่าครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น บางครั้งถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ toxic นะคะ มันจะทำให้บรรยากาศต่างๆ ไม่ดี คุณเครียดลงกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้บรรยากาศในบ้านไม่ดี แต่สมมุติว่าคุณทำงานที่ สบายขึ้น หรือว่าทำงานที่อาจจะเงินดูน้อยลง แต่คุณมีความสุขมากขึ้น อะไรคือความสุขในชีวิตของคุณ อยากให้คุณกลับมา โฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าศักยภาพของคุณเนี่ย คุณสามารถทำชีวิตให้มีความสุขได้นะคะ ความสุขดีๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ขอให้โฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจ Luktan ค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขาไลน์แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ